เอาละครับเพื่อนๆเนี่ยครับผมเสียเวลากับจุดนี้นะครับมันไม่ได้ยากเลยนะเพื่อนเพียงแค่ว่าผมตัดออกมาหมดเลย เนี่ย แผงมันจะมีไล่ระดับนะไล่ระดับจากใหญ่กลางแล้วก็เล็กนะเพื่อน ผมตัดออกจากแผงมาหมดเลยเนี่ยตัดอย่างเงี้ย แล้วพอสุดท้ายประกอบปุ๊บมันงงนะเพื่อน งงมากเนี่ย อันนี้คือต้นหางกลางหางนะครับแล้วก็ ปลายหางนะเพื่อนเนี่ยแล้วผมเล่นตัดออกมาหมดเลยอ่ะพอผมตัดออกมาหมดเลยปุ๊บ มันงงครับว่าอันไหนใส่อันไหนอันไหนใส่อันเล็กอันไหนใส่อันใหญ่นะครับงงมากเหมือนท่อนี้ด้วยท่อนี้ก็เสียเวลาครับเอาอันเล็กไปใส่อันกลางเอาอันกลางมาใส่อันใหญ่ แก้ไปแก้มาครับเสียเวลาครับต้องดูแมนนวลดีๆแล้วก็ค่อยๆทำตามขั้นตอนนะครับตัดทีละอันนะครับทำเสร็จทีละอันทีละอันทีละอันมันจะได้ไม่งงนะเพื่อนเพราะถ้าทำอย่างผมเนี่ยผมตัดออกมาหมดเลยอย่างเงี้ยแล้วก็เอากองกองกันไว้แล้วก็เอามาประกอบเนี่ยงงทันทีเสียเวลานานมากกับจุดนี้นะครับ เอาละครับเพื่อนๆจุดนี้นะครับผมคือจุดแรกที่ผมเจอปัญหานะครับผมก็ ในคู่มือของไอ้พวกตระกูล CA Model เนี่ยมันจะมีปัญหาทุกกล่องทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกซอย ไลเกอร์ต่างๆนะหรือแมงป่องเนี่ยก็จะมีผิดพลาดนะในส่วนนี้เป็นส่วนจอยนะเพื่อน ในคู่มือมันจะเป็น i6 จริงๆไม่ใช่ครับแผง I เนี่ยมันจะเป็นแผงสีเงินนะนี่ มันจะเป็นแผงนี้แผงสีเงินแผง I ซึ่งมันไม่ใช่แผงจอย มันเป็นแผง A ครับแผง A จะเป็นแผงจอยมันคือ A6 นะเพื่อนมันไม่ใช่ I6 นะนี่คือจุดแรกละน่าจะมีหลายจุดอยู่ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับแล้วก็ ไม่ใช่ปัญหาครับก็พยายามหาดูว่า มันน่าจะเป็นจอยหรือว่าจะเป็นจุดประกบอะไรครับเพื่อนๆก็น่าจะเดากันออก สรุปคืออันนี้คือ A6 ไม่ใช่ I6 นะเพื่อนๆจุดแรกละ เอาละครับเพื่อนๆอีกหนึ่งจุดนะครับผมที่คู่มือมันมั่วนะก็คือส่วนนี้นะครับผม ตัวเนี้ยที่มันบอกว่าใส่อันที่5เนี่ยไม่ใช่นะ มันจะเรียงอย่างนี้นะเพื่อนๆ1ใส่ตรงนี้ก่อน1 2 3 4 5จริงๆอันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้ต้องเป็น4ครับ ส่วนอันเนี้ยสุดท้ายเลยเพราะว่ามันจะประกบเข้ากันได้นะ ให้ใส่แกนตรงเนี้ยแกนข้อมือเนี่ยทีหลังสุดเลยนะเพื่อนๆอย่าใส่ก่อนนะถ้าใส่ก่อนนี่ก็คือมันปิดไม่ได้ดูนี่ นี่ครับมันจะมีเดือยเนี่ยเห็นไหม นี่เดือยอย่างนี้แล้วก็มันจะสวมแบบนี้นะเพื่อนๆ นี่นะครับมันจะสวมกันได้พอดีเลยนะเพื่อนๆนี่ เนี่ย ไอตัวเดือยเนี่ยใส่อันสุดท้ายนะเพื่อนพอใส่ปุ๊บมันจะได้แบบนี้นะครับ นี่เป็นข้อมือละนี่ ถ้าเกิดทำตามคู่มือมันจะเป็นแบบนี้เพื่อน มันจะให้เราใส่ไอตัว สนับมือเนี่ยทีหลังซึ่งมันใส่ไม่ได้ มันต้องเอาไอ้ส่วนเดือยออกก่อนแล้วถึงจะยัดเข้าไปได้นะก็คือสรุปครับเพื่อนๆคู่มือมันมั่วนะ ให้ใส่ สลักหรือว่าจอยอันสุดท้ายท้ายสุดเลยครับใส่ปิด แก้ไขตามนี้นะเพื่อนๆ
เอาละครับ เรามาดูจุดขยับต่างๆของเจ้า Berserker Fuhrer ตัวนี้เลยดีกว่านะครับผม เนื้องานพลาสติกโดยรวมค่อนข้างสวยครับ แล้วที่สำคัญครับจัดท่าง่ายมาก แล้วก็แน่นทุกจุดนะเพื่อนๆเนี่ย แน่นทุกจุดไม่มีง้องไม่มีแง้งครับ ค่าย ZA Model นะครับ ก่อนอื่นผมจะขอแยก backpack ออกมาก่อนนะครับเพื่อนๆ backpack ก็ค่อนข้างแหลมครับ ของเจ้าตัวนี้ค่อนข้างแหลมทุกอย่างเลยเพื่อนๆปักนิ้วเลือดออกนะผมอ่ะ เอาละครับเริ่มจากส่วนหัวกันก่อนนะเพื่อนๆส่วนหัวก็นี่ครับผมสวยงามครับ detail โคตรดีครับสามารถอ้าปากหุบปากได้นะเพื่อนแล้วก็ปืนนี่สามารถ ดึงเข้าดึงออกได้นะเพื่อนเนี่ยดึงเข้าดึงออกได้นะ หุบเข้าหุบออกแล้วก็หมุนคอนะครับได้รอบเลยนะเพื่อน โอ้ยโอ้โห นี่ นี่ครับผม ส่วนหัวนี่ก็เปิดได้นะเพื่อนนี่มีพลขับอยู่ในนี้ด้วยนะ นี่ ไม่มีพลขับมาให้นะเพื่อน ส่วนหัวก็เปิดได้สวยครับนี่ ในส่วนคอนี่ก็สามารถยืดได้นะเพื่อนนี่ยืดออกมาอย่างเงี้ยยืดหุบได้ นี่พอมันยืดมันจะยืดทั้งตัวเลยนะเนี่ย ส่วนเนี้ยยืดทั้งตัวเลย นี่ยืดได้แล้วก็หักงอได้นะครับ ก็ทำให้หัวมันเชิดได้นะครับเพื่อนๆนี่ ยืดได้ครับสวยงาม นี่ในส่วนคอก็จะไม่มีอะไรครับเพียงเท่านี้เองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นถอดออกมาได้ นี่ ก็ใส่กลับเข้าไปได้นะครับ ที่หลุดมาเนี่ยตัวเนี้ยเป็นแผงที่มันสามารถขยับได้นะส่วนพวกเนี้ยเนี่ยครับจะมีจุดขยับตรงนี้ครับเพื่อนๆนี่ขยับได้ ชิ้นเดียวคือชิ้นตรงกลางครับ ชิ้นนี้จะขยับได้อย่างนี้ สองชิ้นนี้ขยับไม่ได้นะนี่ ชิ้นนี้ขยับได้ นี่นะครับในส่วนของตัวที่ผมบอกนี่ฮะสามารถยืดออกได้ครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ก็จะเห็นด้านข้างชัดเจนครับ นี่ด้วยครับเพื่อนๆนี่สามารถ หมุนอย่างนี้ได้เล็กน้อยนะเพื่อนเชิดไม่ได้นะครับนี่หมุนเข้าด้านข้างได้ นี่ครับ นี่ ยิ่งดึงออกมาก็สามารถ ขยับได้เยอะเลยนะเพื่อน ดึงออกมาก็ขยับได้เยอะมาก ถ้าเข้าไปขยับได้แค่นี้ครับ ถ้าดึงออกก็ขยับได้เยอะนี่ สุดยอดครับตัวนี้ลูกเล่นแล้วก็การขยับโคตรเยอะเลยนะครับเพื่อนนี่ ได้ขนาดนี้เลยนะ มาในส่วนของแขนนะครับเพื่อนแขนนี่ครับดูนี่ครับจุดขยับของเขาสามารถดึงเข้าดึงออกได้นะเพื่อน แล้วก็ สามารถหมุนได้นะครับ เป็นจุดขยับที่ค่อนข้างดีเลยนะเพื่อนแล้วก็ฝืดนะผมขอย้ำนะครับว่าจุดขยับนี่คือแน่นทุกอนูจริงๆครับเพื่อนนี่ดูครับจุดขยับยังมีดีเทลที่สวยเลยนะ เนี่ยขยับได้นะเพื่อนนี่ อย่างนี้นะฮะนี่ คือโคตรดีเลยอ่ะ นี่ตรงนี้ก็ขยับได้ครับนี่ หมุนได้นะครับ นี่หมุนได้รอบเลยแขน T-Rex แล้วก็พับขึ้นพับลงได้นะครับ พับขึ้นพับลงได้แล้วก็มือนี่บิดได้รอบนะครับเพื่อนๆ แล้วส่วนนิ้วนี่ก็นี่ครับนิ้วก็สามารถขยับขึ้นขยับลงงอเข้าได้นะ นี่โคตรเจ๋งอ่ะเห็นไหม นี่มาในส่วนของลำตัวนะเพื่อนลำตัวก็ไม่มีอะไรนะครับผมนี่ มีแค่ส่วนนี้ที่สามารถยืดเข้ายืดออกได้นะครับ ดูนะ นี่นะครับดูดิดีเทลเขาอะโอ้โห จานอะเนี่ยใส่ใจรายละเอียดมากครับเนี่ยรายละเอียดกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่ให้มาเนี่ย สวยนะถึงแม้จะมองไม่เห็นเวลาใส่เกราะนะตัวนี้สามารถขยับได้อย่างนี้นะเพื่อนขึ้นลงอย่างนี้ได้นะครับแล้วก็ ดึงออกมาได้แน่นหน่อยผมบอกที่อย่างที่ผมบอกครับว่าเอาวัสลีนใส่ไปก่อนมันจะง่ายต่อการขยับมากนี่ นี่มันสามารถยืดมาได้ขนาดนี้เลยนะเพื่อนดูดิ เนี่ยยืดกับไม่ยืดนะครับ ยืดออกมาได้เยอะเลยครับเนี่ย แล้วก็หุบเข้าไป นี่ ถ้ายืดออกมาก็ดึงออกมาครับ ดึงแล้วยืด นะครับเขาเหลือพื้นที่สเปซนะครับให้เข้าไปได้นะครับให้ตัวจอยเนี่ยเข้าไปได้จนสุดเลยครับเห็นไหม ยืดออกมาอย่างเยอะเลยครับ ยืดกับไม่ยืดนะเพื่อนอันนี้คือไม่ยืดนะไม่ยืดจะประมาณนี้ถ้ายืดออกมาจะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมนี่สวยครับ จุดขยับเขานะแล้วก็สามารถหักงอได้นี่ครับ โคตรเยอะครับลูกเล่นเขาเนี่ยขึ้นลงนะครับ ขึ้นลง ขวาซ้าย แล้วก็พับเข้าพับออกได้นี่พับเข้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือลูกเล่นในส่วนของที่เป็นตัวนะครับเพื่อนในส่วนต่อไปจะเป็นส่วนของขานะเพื่อนนี่ เป็นแบบนี้ครับสามารถหมุนได้นี่ผมบอก หมุนได้รอบเลยนะแต่ก็ไม่จำเป็นต้องหมุนรอบนะเพื่อนให้ดู detail ขานะโคตรดีเลยดูดิ detail ของมันนะเพื่อนเนี่ยแขนก็สวยนะครับตัวก็สวยนะครับขาก็สวยนะครับ detail เนี่ยครับเขาใส่ใจรายละเอียดมากครับเล็กๆน้อยๆก็มีกิมมิคมาให้นะของค่ายนี้นะขาเนี่ยสามารถยืดได้นะเพื่อนยืดอย่างนี้ได้เลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนมาเป็นขานี้แล้วกันนะ ในส่วนของขานี้นะครับสามารถยืดได้อย่างนี้เลยนี่ พับงอได้ค่อนข้างเยอะนะเพื่อน พับงอในส่วนที่2ก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆ เนี่ยนะปึ๊บดึงตรงนี้แล้วก็ดึงนี้ออกได้เห็นไหม โอ้โหตัวนี้เนี่ยผมขนาดผมใส่วัสลีนแล้วนะเนี่ยมันจะทำให้ฝืดนิดนึง แต่เดี๋ยวก็หลวมทำไปทำมาเหมือนแมงป่องอ่ะตอนนี้กล้ามมันง่อยแล้ว <laughs> นี่ เห็นครับตรงนี้สามารถยืดได้อย่างนี้เลยนะเพื่อนๆนี่แล้วก็พับ นี่อยากจะออกก็ดึงออกดึงออกมาเลย ปั๊บปั๊บมันก็ทำให้ตัวไดโนเสาร์สูงขึ้นนะ เจ้าตัว Berserker ก็จะสูงขึ้นนี่ครับดู detail เพื่อนๆ ให้ดู detail นะครับใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับดูดิ นี่เขาใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆค่ายนี้ถ้าเป็นซอยอ่ะโคตรดีครับในส่วนอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ ในส่วนนี้ก็ขยับได้คือตรงข้อต่อนี้ นี่อีกส่วนหนึ่ง แล้วก็ในส่วนของข้อเท้าครับเพื่อนๆข้อเท้านี้ก็จะประมาณนี้ครับเนี่ย ดึงเข้าดึงออกได้หมุนอย่างนี้ได้นะครับทางเดียวนะ ได้ทางเดียวนะหมุนอย่างนี้ได้อ๋อโทษนะครับได้สองทางนะได้ขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้นะ ขึ้นลงขึ้นลงแล้วก็หมุนซ้ายหมุนขวานะครับหมุนได้เกือบรอบทิศทางนะเพื่อนๆรอบทิศทางนั่นแหละ นี่ลูกเล่นเยอะครับตัวนี้จุดขยับเยอะ ขึ้นลงขึ้นลงนะครับมาดูในส่วนของเท้านะเพื่อนเท้าเนี่ยเล็บมันเจ๋งมากเลยนะเนี่ยอย่างนี้เลย สามารถกางออกอย่างอิสระได้เลยนะเพื่อนเนี่ย ขึ้นลงได้นะครับ นี่ขึ้นลงได้กางออกอย่างอิสระเลยครับแล้วก็งอได้นะเพื่อนนี่อย่างนี้งอขึ้นงอลงได้นะครับนี่โคตรเจ๋งอ่ะ แล้วในส่วนนี้นะครับผมก็มีกิมมิคเล็กๆน้อยๆครับนี่ดูดีรายละเอียด detail โคตรดีครับ นี่ครับสามารถพับลงอย่างนี้ได้เวลายืนอ่ะยืนอย่างเงี้ย เวลาเขาแปลงร่างอ่ะตัวนี้ก็ได้พับลงได้นะเพื่อนเวลาเขาจะพ่นพลังอ่ะ เวลาที่เขาจะปล่อยพลังอ่ะเขาจะพับลงอย่างนี้นี่ ถ้าเขาจะปล่อยพลังนะเพื่อนๆนี่ ปั๊บนี่เขาจะพับลงแล้วก็ยืนอย่างนี้ แล้วก็ปล่อยพลังแล้วก็ย่อตัวลงนะครับเพื่อนๆนี่อย่างนี้เลย แล้วก็ปล่อยพลังครับเหมือนก็อดซิลล่าปล่อยพลังนะครับเพื่อน นี่ครับก็เป็นส่วนขานะเพื่อนดู detail โคตรดีเลยครับต่อไปนะเพื่อนจะเป็น detail ส่วนหางนะเพื่อน detail ส่วนหางก็อย่างที่เพื่อนเห็นเลยนี่ครับ ตรงปลายหางอ้าออกหุบได้นะเพื่อน ปลายออก แล้วเดี๋ยวมันจะมีที่ครอบหางอีกสามารถอ้าขึ้นได้แล้วก็ เอาตัวโครงในหางออกอีกเดี๋ยวผมทำให้ดูครับใส่เกราะแล้วผมจะให้ดูจุดขยับอีกทีหนึ่ง ตัวหางนะเพื่อนนี่ขึ้นลงได้ครับอิสระสูงเลยนี่ ขึ้นลงได้อิสระทุกอันเลยนะครับเพื่อนขึ้นลงได้ทุกอันนะครับย้ำว่าขึ้นลงได้ทุกอันนะ นี่แล้วส่วนนี้ก็ บิดไปมาได้นะครับนี่บิดเป็นงูเลยเพื่อนนี่ บิดได้ทุกข้อนะครับเพื่อน เนี่ยบิดได้ทุกข้อครับบิดได้ทุกข้อ นี่ส่วนหางนี่ก็บิดได้นะครับนี่บิดได้ทุกข้อนะ แล้วที่สำคัญกิมมิคของหางคือนี่ครับ เขาสามารถ พับเข้า แล้วก็กางออกได้นะเพื่อนๆนี่พับเข้า พับเข้าเห็นไหม มันเนี่ย คือแค่โครงในก็มีกิมมิคค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะ ปั๊บกางออกเองพับเองนะครับเพื่อนดูดิ นี่ นี่ สวยเลย อ่ะในส่วนตัวก็จะหมดเพียงเท่านี้ครับจุดขยับต่างๆของเขานะเดี๋ยวเราไปมาดู backpack กันต่อเลยนะเพื่อนๆมาดู backpack กันต่อนะครับในส่วนของ backpack นะเพื่อนก็สวยสดงดงามครับ detail โคตรดีเพื่อนเรื่อง detail ต้องยอมนะค่าย CA เนี่ยทำ detail ของ ทำงานซอยออกมาได้ค่อนข้างดีเลยครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานก๊อปของค่ายโคโตบุกิยะนะครับแต่ว่าทำออกมาได้โคตรดีครับใส่ detail เข้าไปแล้วก็ดีไซน์งานตัวเองออกมานะครับนี่ ดูครับ ตรงนี้หุบได้นะครับเปิดได้นะเพื่อนๆ หุบได้เปิดได้กางได้นะครับก็จะให้ดูเป็นภาพรวมนะครับนี่ กางออกอย่างนี้ได้อย่างเดียวนะ แล้วตรงนี้ ตรงนี้ก็สามารถนี่ครับ กางขึ้นกางลงมาข้างหน้าไปข้างหลังแล้วตรงต้นทางนี่ครับ ตรงท่อข้างบนนี่ก็นี่ครับเห็นไหมขยับได้เยอะตรงนี้ก็หมุนได้นี่ หมุนได้รอบเลยเพื่อน เนี่ยหมุนได้รอบเลยครับกางออก หมุน ข้อแล้วก็ดึงออกมาได้ด้วย ไม่ได้นะดึงขึ้นออกมาอย่างนี้ได้ด้วยนะเพื่อนนี่เห็นไหม รู้ดิจุดขยับโคตรเยอะดูดิ เนี่ยดึงขึ้นมาอย่างนี้ได้อ่ะ อ๋อนี่ฮะเวลาดึงมันก็จะประมาณนี้ เวลาดึงก็จะมี detail ให้เห็นนะครับดูดิ สวยมาก detail ค่อนข้างสวยเลย นะครับดึงเข้าพับลงก็จะเป็นประมาณนี้ นี่พับลง เวลาดึงขึ้นก็จะประมาณนี้นี่ ก็ค่อนข้างที่จะหลากหลายเลยนะครับดูดิ โคตรดีอะแม้แต่ detail ที่อยู่ข้างในยังสวยขนาดนี้เลยนะเพื่อนนี่ก็พับเข้า เนี่ยนี่ก็หมุนได้อย่างนี้นะเพื่อน เนี่ยเยอะเลยครับจุดขยับค่อนข้างเยอะครับตัวนี้ ทำได้เกือบทุกอย่างในส่วนของไอพ่นตรงนี้ก็สวยครับนี่ครับแกะออกมาครับ detail สวยมาก แกะได้เปิดได้นะครับ นี่ สวยมาก นี่ ฮะ ก็ backpack ก็จะมีประมาณนี้นะเพื่อน ให้เพื่อนดูนะ หมุนได้ รอบครับแล้วก็พับกลับมาอย่างนี้ บิดมาข้างหน้านี่ปั๊บนี่เห็นไหม ชึบนี่แล้วกางออกนี้ได้ แหลมมากต้องระวังนะครับเพื่อนนี่ สวยสดงดงามครับ backpack หลังนะครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผมในส่วนของจุดขยับต่างๆนะครับ อาวุธน้อยแต่ให้ detail มาเยอะครับผมว่าไม่จำเป็นต้องมีอาวุธอะไรครับ ในส่วนของซอยนะ อ่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นจุดขยับในตอนที่ยังไม่ได้ใส่เกราะนะเพื่อนและการที่ใส่เกราะก็จะมีจุดขยับอีกเล็กน้อยเดี๋ยวผมจะ Open Hatch ให้ดูนะเพื่อนๆนะ เอาละครับหลังจากที่ประกอบเจ้า Berserker Fuller นะครับผมเพื่อนๆของค่าย CA นะครับก็คือ Supernova นั่นเองนะครับก็รู้สึกได้เลยนะผมว่ามันโคตรสวยเลยเพื่อนเพื่อนครับต้องเกริ่นก่อนครับตัวนี้เป็นตัวที่ก๊อปมาจากของค่ายโคโตบุคุยะนะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับของแท้นะครับผมไม่สวยเท่าตัวของค่าย CA ที่เขาทำแบบขึ้นมาเองนะครับก็ตัวค่าย CA Model เนี่ยเขาทำแบบขึ้นมาเองนะครับคือตัวเนี่ยตัว base เนี่ยก็เป็นตัวก๊อปจากค่ายโคโตบุคุยะนะครับผมก็แต่ทาง CA เนี่ยเขาเอามาเดินแบบเองใหม่หมดเลยนะเพื่อนๆมันดุกว่ามันดูคมกว่าแล้วก็ดูกิมมิคมีเยอะกว่านะครับเพื่อนๆล่องเรื่องอะไรมันดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ 1,500 โดยประมาณนั้นเพื่อนผมมองว่ามันเป็นอะไรที่โคตรคุ้มเลยครับในขณะที่ของแท้เนี่ยผมเคยจะซื้อแล้วแต่ผมซื้อไม่ลงจริงๆนะครับผมเคยจะซื้อแล้วแต่ตัดใจไปซื้อ Gunpla แทนครับ 3,700 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับเพื่อนๆตัวโครงในเนี่ยสวยมากถ้าเพื่อนๆเห็นเนี่ยเขาก็จะมีลูกเล่นที่เป็นพลาสติกสีทองพลาสติกสีเงินแล้วการเดินล่องเดินลายที่คมแล้วก็ชัดมากๆเพื่อนๆมีพลาสติกใส ที่เป็นสีแดงนะครับทำให้ตัวโครงในเนี่ยดูเด่นมากมีท่อนู่นนั่นนี่นะผมเพื่อนๆมีกิมมิคเปิดเข้าเปิดออกได้ถ้าเอาไปทำสีนะผมว่าโคตรสวยเลยตัวโครงในเนี่ยแล้วก็เดินสีท่อเป็นสีเงินสีทองสี copper นะ แค่โชว์โครงในเนี่ยก็คงก็กินขาดแล้วเพื่อนๆในส่วนของตัวพลาสติกที่ได้มานะผมเป็นพลาสติกที่ดีนะเพื่อนตัวพลาสติกคุณภาพดีเลยครับแล้วก็คมใช้ได้นะครับเวลาประกอบเนี่ยด้วยความที่ตัวเขามีแง่งมีเดือยแหลมๆเยอะต้องระวังนะเพื่อนๆเวลาประกอบเนี่ยผมก็ได้เลือดมาด้วยนะเพื่อนๆการประกอบตัวพลาสติกเนี่ยบอกเลยนะว่ามันดีครับแล้วก็การประกบหรือการประกอบเนี่ย snap มากแต่ละจุดแต่ละจุดลงตัวกดไม่เจ็บนิ้วเท่าไหร่นะผมจุดเล็กๆน้อยๆก็เข้าง่ายประกอบง่ายนะเพื่อนไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะเพราะว่าตัวชิ้นงานของเขาส่วนใหญ่จะเป็นชิ้นใหญ่นะการประกบอะไรทั้งหมดเนี่ยดีทุกอย่างแต่มันจะเสียอยู่อย่างเดียวครับผมเพื่อนๆก็คือส่วนที่เป็นข้อต่ออย่างข้อหัวเข่าข้อเท้าข้อไหล่ข้อหางพวกนี้ต้องใช้วาสลีนช่วยนะจะทำให้การดันเข้าไปเนี่ยง่ายแล้วก็การที่เราจะมาจัดท่าจัดทางตอนหลังเนี่ยมันง่ายเพราะมันมีวาสลีนช่วยเพราะถ้าไม่งั้นนะมันฝืดนะในส่วนของลูกเล่นกิมมิกนะผมที่เป็นส่วนที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถเปิดเกาะนู่นนั่นนี่ Open Hatch ได้มีการ backpack ดึงเข้าดึงออกได้ตัวเล็บกลางออกได้ด้านหลังดึงออกได้มือหมุนได้ขยับนิ้วได้หมุนข้อศอกได้คือลูกเล่นต่างๆเนี่ยมันสวยแล้วก็มันสามารถเล่นได้นะเพื่อนมันทำให้ไม่รู้สึกน่าเบื่อนะตัวนี้ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อดีของเขานะเพื่อนถ้าใส่เกราะมาเนี่ยมันโคตรสวยเลยครับโครงในเนี่ยถ้าทำสีนะผมว่าก็โคตรสวยเลยนะเพื่อนๆคนไหนที่ยังลังเลอยู่เนี่ยผมบอกเลยนะผมไม่ควรพลาดครับราคา 1,500 1,600 นะตอนนี้เนี่ยผมว่ายังไงก็ต้องซื้อให้ได้นะเพื่อนๆพูดถึงข้อดีกันแล้วนะเพื่อนๆเรามาพูดถึงข้อเสียกันบ้างนะครับข้อเสียของเจ้าตัวนี้มันก็จะมีไม่มากเท่าไหร่นะครับอย่างเช่นคู่มือครับผมเพื่อนๆคู่มือค่อนข้างที่จะมึนนะครับคู่มือสับสนและคู่มือมีผิดพลาดมาด้วยนะครับเพื่อนๆเบื้องต้นผมก็ได้บอกวิธีประกอบที่ถูกต้องไปแล้วนะเพื่อนๆก็ไม่ยากเข้าที่ควรแล้วก็ไม่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะอีกส่วนหนึ่งที่ผมมองว่ามันเป็นปัญหานะผมแล้วก็ข้อเสียก็คือเพื่อนๆคนไหนอ่ะที่ฝืนยัดเข้าไปนะบางชิ้นนะครับที่เป็นข้อต่อหัวเข่าข้อเท้าข้อแขนข้อคอข้อหางอย่างเงี้ยฝืนยัดเข้าไปมันยัดได้นะเพื่อนแต่เวลาขยับเนี่ยมันฝืดมากๆเลยนะครับต้องระวังนะครับโอกาสหักสูงมากๆนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นควรใช้วาสลีนก่อนนะเพื่อนเพื่อที่จะให้ขยับจุดต่างๆได้ง่ายขึ้นนะหรือใครจะใช้ KY เหมือนผมก็ได้นะ ผมใช้ KY นะเพื่อนเพราะวาสลีนมันจับแล้วมันมันนะครับล้างยากแต่ KY เนี่ยมันล้างง่ายนะเพื่อนใครที่ยังไม่รู้จัก KY ก็เดินเข้าไปถามเซเว่นโลตัสได้เลยครับบอกว่าผมมาซื้อ KY ครับแค่นั้นแหละครับเพื่อนๆจบ <laughs> ก็รู้สึกว่าข้อเสียก็จะมีเพียงเท่านี้นะเพื่อนๆที่ผมเจอนะครับในกล่องของผมนะครับโดยรวมแล้วผมชอบนะเพื่อนๆ 1,500 บาทเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยสะสมซอยยังไม่เคยเล่นซอยนะแนะนำตัวนี้เลยนะครับผมสวยครับถ้าให้เทียบนะครับผมระหว่างเสือแมงป่องแล้วก็ ตัว Berserker เนี่ยครับผมตัวไดโนเสาร์เนี่ยผมยกให้ตัวนี้ครับเป็นตัวที่เท่ที่สุดแล้วนะเพื่อนๆไปตามซื้อกันได้เลยนะเพื่อนๆเพื่อนๆคนไหนที่ยังลังเลอยู่ก็ซื้อเลยครับอย่าลังเลเลยนะครับเอาละครับผมทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะเพื่อนๆช่วงนี้งานประจำผมมีหน้าร้านนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะยุ่งวุ่นวายนิดนึงนะครับผมต้องปิดบัญชีนู่นนั่นนี่แล้วก็เช็คสต็อกหลายๆอย่างนะครับก็อาจจะลงคลิปช้าหน่อยแต่ก็ลงไม่เกิน10วันแน่นอนนะครับก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยครับผมเอาละครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณมากในการติดตามรับชมนะครับผมเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วยังไม่กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรานะเพื่อนๆคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะเพื่อนๆก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ